รู้ราคาแล้วถึงกับอึ้ง ฟลุคเกริกพล รีวิวอาหารมื้อหรูจองนาน สาม ปีราคาแรงมาก เป็นหนุ่มหล่อที่ชีวิตดีดีมากเลยค่ะสำหรับหนุ่มฟลุคเกริกพล ที่มักจะออกมาเผยโมเมนต์น่ารัก กับลูกสาว น้องนาตาชาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด ล่าสุดฟลุคได้ควงภรรยานาตาลีเจนวนนท์ไปดินเนอร์อาหารมื้อสุดหรู พร้อมลงแคปชั่นว่า จองมา สาม ปีกว่า รอบสุดท้ายที่จองไว้คือสิ้นปีนี้ และตอนนี้เต็มไปจนถึง สองพันยี่สิบแปด แล้ว สองพันยี่สิบเก้า ไม่เปิดรับอีกแล้ว ณ ตอนนี้เมนูเดิม สามพัน เยน หายไปกลายเป็นถูกสุด ห้าหมื่น เยน เพิ่มคาเวียร์หนึ่งช้อน หนึ่งหมื่น เยน ส่วนตัวเคยชอบทำเป็นท็อป ห้า ของโลก รอบนี้ไม่ถึงแล้ว รอลงคลิป รอบนี้สี่คนไม่รวมไวน์ แต่มีแชมเปญหนึ่งขวดตามบิลเลย โหดพอควร รอลุ้นรอบสุดท้ายว่าจะกลับมายึดที่สามของโลกสำหรับผมได้อีกไหม